เส้นหนานะครับ สีดำเนี่ยเส้นหนา อันนี้มันอยู่ใกล้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือปลายชายคา ตรงนี้ก็เป็นเชิงชายเห็นไหมครับเนี่ยเชิงชายมันอยู่ตรงนี้ที่เขียนรูปตัด แล้วก็เขียนมาได้ตรงนี้ นะครับมันเอียงแบบไหนครับ เอียงก็คือ35องศาครั้งแล้วก็ครูก็ปรับให้ดูแล้ว นะครับอันนี้ก็คือ40ตรงนี้ก็คือ30เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือ35องศาเราก็ปรับที่35องศา เห็นไหมครับ เขียนตรงนี้ก็คือระยะที่ เราตั้งฉาก นะครับเราตั้งฉากตรงนี้ระยะตั้งฉาก นะครับตรงนี้ก็คือระยะที่ เชิงชายตั้งฉากตรงนี้ก็เหมือนกัน ที่เชิงชายตั้งฉาก เห็นไหมครับ ทีนี้อะไรอีกครับตรงนี้ก็เป็นครอบเห็นไหมครับครอบมันก็ขึ้นมาตรงนี้ แต่ตรงนี้มันอยู่ไกลออกไป งั้นครูก็ต้องใช้สีน้ำเงิน นะครับเป็นเส้นปานกลางเห็นไหมครับเป็นเส้นปานกลาง อันนี้เป็นครอบนะครับ นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวใช้เครื่องมือนะครับมาเขียนตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับเราจะเขียนครอบตรงนี้แล้ว ตรงนี้เราก็เขียนด้วยเครื่องมือนะครับโค้งตรงนี้นะครับใช้เครื่องมือนะครับอย่าวงแบบครูนะ แบบนี้ตรงนี้ก็โค้งลงตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็มีเส้นเล็กๆอีกเส้นหนึ่งก็คือ เป็นตัวไม้กันนกนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้แสดงว่าเส้นสีดำเนี่ยมันอยู่ใกล้เรา นะครับส่วนทีนี้รอนหลังคา ครูก็บอกแล้วว่าเป็นเส้นบางใช้1:50นะ1:50ตรงนี้ สมมติ10เซนแล้วก็5เซน10เซน5เซนไปเรื่อยๆ10เซน5เซน เป็นรอนคู่นะครับ เราก็เขียนไปนะครับเราวัดระยะไปแล้ว ตรงนี้ก็ต้องเขียนเป็นอะไรครับ ต้องเขียนเป็นเส้นบาง10เซน5เซนนะครับอันนี้ก็เป็นรอนคู่นะครับที่เราเขียน แต่หลังคามาแล้วนะครับ10เซน5เซนหลังคา นะครับอันนี้5เซนแล้วก็ห่างไป10เซนแล้วก็5เซนแล้วไป10เซน5เซนแบบนี้ นะครับเป็นเส้นบาง ใช้เส้นบางนะครับเป็นผนังตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เราก็เขียน อันนี้ก็คือใต้ท้องคาน ตรงนี้ก็คือที่ปิดตรงไม้ปิดตรง ไม้ปิดตรงเนี่ยก็คือ ไม้6นิ้วมันไม้สังเคราะห์ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือเป็นภายนอกทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ เราเขียนแล้วเห็นไหมครับรูปด้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้ความสูงเท่าไหร่จากระดับพื้นภายใน ดูให้ดีนะครับ จากระดับพื้นภายในวัดขึ้นมาเท่าไหร่ครับ2 เมตร แล้วขึ้นไปอีก5 เซน อันนี้ก็คือเป็นระดับความสูงของอะไรครับ ของหน้าต่าง นะครับระดับความสูงของหน้าต่าง นะครับ ทีนี้ วัดลึกลงมาเท่าไหร่ครับหน้าต่างเนี่ยเมตรสิบ 1.10 เมตร 1.10 เมตร แล้วอีกเท่าไหร่อีกครับอีก5 เซน อีก5 เซน นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นไม้ ที่เดินเป็นคล้ายๆเป็นสเกิร์ตอะครับ ก็คือเป็นกระโปรงถ้าแปลภาษานู้น นะครับ ก็คือมาปิดทับตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ผนังตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นผนัง ในตรงนี้นะครับอันนี้คนละอันกันแล้วนะในรูปตัดนะตรงนี้เป็นผนังภายนอกเนี่ย ก็เป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขผนังหมายเลขหนึ่งนี่เป็นอะไรก็คือผนัง ไม้อัดซีเมนต์ ไม้อัดซีเมนต์หนาเท่าไหร่ครับหนา12 มิลลิเมตร ทีนี้ตรงนี้เนี่ย หน้าต่างเนี่ยมันจะเข้ากึ่งกลางของเสา เสาตรงนี้คือ2 เมตร 50กึ่งกลางก็คือเมตร 25เห็นไหมครับ ตรงนี้ ถามว่าหน้าต่างนี้เท่าไหร่ก็คือบานละเท่าไหร่เรามาวัดตรงนี้ก็ได้เพราะว่าครูเขียนไว้50 เซน50 เซนตรงนี้เข้าตรงกลางก็คือ25ตรงนี้25นะครับทีนี้วงกบเท่าไหร่ครับ วงกบก็คือ5 เซน เป็นบานเปิดเดี่ยวนะครับบานเปิดเดี่ยว ตรงนี้5 เซนแล้วก็อีก50และอีก5 เซน ตรงนี้เท่าไหร่ครับ5 เซน และอีก50และอีก5 เซนเห็นไหมครับแล้วเราก็ล่างเส้นนี้เป็นเส้นบางๆไว้ก่อน เห็นไหมครับตรงนี้ อันนี้คือหน้าต่างเป็นบานเปิดเดี่ยว นะครับบานเปิดเดี่ยว บานเปิดเดี่ยวเห็นไหมครับ ทีนี้ความสูงเมตร 10ตรงนี้คือทิศทางการเปิดทิศทางการเปิดทิศทางการเปิด เมตร 10ครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ55เราก็ขีดตรงนี้55ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้55 55แล้วก็ปรับเซตปรับมุมตรงนี้ครับเมตร 10เนี่ย มันจะเอียงตรงนี้พอดี ตรงนี้ นะครับ เส้น เป็นเส้นบาง นะครับ เส้นบางตรงนี้ประมาณ15 เซนนะ โทษทีตรงนี้ ประมาณ15 เซน นะครับตรงนี้เป็นเส้นบางก่อน นะครับทีนี้ตรงนี้ จะมีไม้ปิดมุมตรงนี้ไม้ปิดมุม นะครับเป็นไม้ปิดมุม นะครับ คือมันจะเป็นปิดมุมแบบนี้นะครับมันจะเป็นอยู่แบบนี้ เข้าใจไหมครับ มาติดแปะเข้าไปตรงนี้ที่มุมตรงนี้ มันจะทำให้เกิดความสวยงามมากขึ้น ก็ถามว่าเข้ามาเท่าไหร่ก็ประมาณ5 เซนตรงนี้ก็ประมาณ2 นิ้วนะครับไม้ปิดมุมตรงนี้ นะครับเป็นไม้สังเคราะห์เหมือนกันเป็นมุมฉากแบบนี้ นะครับเป็นมุมฉากแบบนี้ ก็มาแปะติดเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมครับการเขียนรูปด้านหรืออะไรแบบนี้ไม่ยากเลย